Have you ever
สวัสดีครับเพื่อน
felt?
Are you listening?
ๆ ผมไมเคิล เล้งครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดู
Damn. Uh.
ภาษาอังกฤษเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับ
Yeah.
สิ่งรอบๆข้างนะครับ วันนี้จะเรียนตอนกินส้มตำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้ความรู้แล้วก็สนุกสนานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าส้มตำอ่าวันนี้ผมพอดีผมไปซื้อส้มตำมาจะกินส้มตำภาษาอังกฤษ เรียนภาษาอังกฤษจากเรื่องจริงจากเรียลิตี้ที่เกิดกับชีวิตจริงของเรานะครับส้มตำคราวนี้อืมผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดผมบอกว่าผมอยากกินส้มตำนี่จะพูดว่าไงครับภาษาอังกฤษ I want to eat papaya ป๊อกป๊อกนะครับ papaya papaya ป๊อกป๊อกก็คือส้มตำนะครับ ก็คือ papaya papaya ที่แปลว่ามะละกอ ป๊อกป๊อกก็คือเหมือนเวลาที่เราโขลกโขลกในครกอะครับมันดังป๊อกป๊อกใช่ไหมครับ อันนี้เป็นที่มาของคำว่า papaya ป๊อกป๊อกก็คือส้มตำอันนี้ของจริงนะครับไม่ได้พูดตลก เป็นคำเป็นเป็นศัพท์นี้จริงๆนะครับ papaya ป๊อกป๊อกอ่าคราวนี้อ่าถัดมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ส้มตำประกอบด้วยอะไรบ้างอ่าอันนี้ที่เราเห็นก็คืออันแรก นี่คือที่ผมชี้นี่ก็คือมะเขือเทศมะเขือเทศก็คือ tomato นะครับ tomato แปลว่ามะเขือเทศนะครับ tomato มะเขือเทศ ส่วนมะเขือเทศที่สไลด์แล้วก็ slice tomato slice tomato ในนี้ก็ยังมีขาดไม่ได้เลยก็คือมะละกอสไลด์เมื่อกี้นี้บอกไปแล้วนะครับมะละกอก็คือ papaya นะครับ อันนี้สไลด์เรียบร้อยแล้วก็คือ slice papaya slice papaya ถัดมาเป็นกุ้งแห้ง กุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง เพื่อนๆเห็นกุ้งแห้งไหมครับ เยอะแยะเลย ตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะ กุ้งแห้งก็คือ เดี๋ยวลองโฟกัส ลองซูมเข้าไปดูหน่อยอ่ากุ้งแห้ง น้ำลายไหลไหมครับ water mouth น้ำลายไหลนี่คือ water mouth นะครับ น้ำลายสอ น้ำลายไหลกุ้งแห้งก็คือ dry shrimp dry shrimp นะครับ กุ้งแห้ง มีอะไรอีกครับ ในนี้ก็ถั่วฝักยาว bean long bean นะครับ long ที่แปลว่ายาว bean ก็คือถั่ว long bean ก็คือถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ถั่วธรรมดาแล้วครับ ถั่วมันๆเนี่ยนะครับ ถั่วธรรมดาก็ไหนเอ่ยเมล็ดถั่วมันๆหาดูหน่อยอ่าน่าจะเป็นอันนี้นะครับ ถั่วก็ peanut peanut นะครับ ถั่ว ในนี้มีอะไรครับ แน่นอนต้องใส่น้ำตาล น้ำตาลก็คือ sugar นะครับ sugar น้ำตาลเอ่อเราจะบอกว่าส้มตำใส่น้ำตาลด้วยเราก็จะบอกว่าส้มตำ has a syrup ส้มตำมีครับก็คือส้มตำถ้าเกิดจริงๆเราเมื่อกี้นี้ผมใช้คำว่าส้มตำก็เป็นเป็นเป็นคำไทย จริงๆก็คือ papaya ป๊อกป๊อกนะครับ papaya papaya ป๊อกป๊อก has syrup in it นะครับ in it papaya ป๊อกป๊อก has syrup in it ก็คือในส้มตำนี้ก็มีน้ำตาลอยู่ด้วยนะครับคราวนี้อ๋อเครื่องเคียงเครื่องเคียงมาดู อันนี้อะไรครับ อันนี้ก็คือ what is this อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือผักบุ้ง ต้นผักบุ้งนะครับ ยอดผักบุ้ง ผักบุ้งก็คือ morning glory นะครับ morning glory ก็คือผักบุ้ง This is a morning glory นี่คือผักบุ้งนะครับกะหล่ำนี่คืออะไรครับกะหล่ำปีใช่ไหมครับกะหล่ำปีก็คือ cabbage เอ่อกะหล่ำปีนะครับ This is a piece of cabbage. This is a piece of cabbage ก็คืออันนี้ก็คือเป็นชิ้นของเป็นชิ้นของกะหล่ำปีนะครับกะหล่ำปลีโอเค ก็วันนี้เราเอ่ออันนี้เพิ่มเติมครับเราเห็นช้อนเราเห็นเราเห็นช้อนนะครับ อันนี้เราก็ไหนๆก็เนาะเรียนแล้วเกี่ยวกับส้มตำก็มีช้อนด้วย spoon spoon ก็แปลว่าช้อนนะครับ spoon ช้อน spoon แปลว่าช้อน แต่คราวนี้ spoon นี้เป็นช้อน ช้อนกินข้าว เป็นช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะก็คือ table table spoon นะครับ ส่วนส้อมนี่คือ fork นะครับ F O R G fork. This is a fork. This is a fork. uh, this is a spoon ใส่อยู่ในชามนะครับชาม จาน ภาษาอังกฤษว่าไงครับจาน plate นะครับ plate แปลว่าจานนะครับ This is a plate นี่คือจานหนึ่งใบทีนี้ส้มตำอยู่ในจานพูดยังไงครับ ส้มตำอยู่ในจานอ๋อคิดให้มันจะได้คิดให้เยอะๆครับ คิดแบบเราพยายามคิดภาษาอังกฤษให้แบบว่ามันให้มันหลากหลายมากขึ้น เราจะได้มีความรู้มากขึ้น ส้มตำอยู่ในจานก็เราจะพูดว่า Papaya ป๊อกป๊อก is in a plate นะครับ Papaya ป๊อกป๊อก is in a plate ก็คือส้มตำอยู่ในจานใช้ได้เนาะคิดว่าใช้ได้นะครับ ส่วนโอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าเราจะกินผักบุ้งกับส้มตำพูดว่ายังไงครับ เราก็พูดว่า we are we are eating morning glory with papaya ป๊อกป๊อก We are eating morning glory with papaya ป๊อกป๊อกโอเค ได้เวลากินแล้วครับ ตอนนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้เรื่องเรียนภาษาอังกฤษรอบตัวเราตอนส้มตำส่วนประกอบของส้มตำนะครับ แล้วพบกันกับวิดีโอถัดๆไปของของเรานะครับ อย่าลืมติดตามผมเรียนภาษาอังกฤษ กับสิ่งรอบๆตัวกับไมเคิล เล้ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม ก็สวัสดีครับ วันนี้ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากินกันแล้วครับ หลังจากจะ <laughs> หลังจากที่คุยกันมานานถึงเวลาที่ถึงเวลากินกันแล้วครับ เดี๋ยวลองดูหน่อย รสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยมากครับ Is this delicious? Is this delicious? หรือ Is this yummy? Is this yummy? โอเค ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ ขอกินก่อนครับ บ๊ายบาย